ครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นการสอนทริค การ
พักอีมูมูนี่
ปั๊มยาเร็วนะครับ ก็อันนี้ผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมก็ยังไม่ได้เชี่ยวมากนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามใส่เอ่อซับไตเติลให้ทุกคนครับจะได้อ่านกัน
สลามมารถไปไหน
เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือคุณต้องสไลด์ก่อนนะครับ แล้วก็กดปั๊มยาแล้วก็ space bar อ่าง่ายใช่ไหมล่ะครับ
กดอุ้มออกรถไปเลยไอ้เนี้ย
ไม่จะทำตามใคร
เนี่ยอันนี้คือต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมยังไม่เชี่ยวชาญนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมยังไม่เชี่ยวชาญครับ
กดอะไรนะ
คือบางทีมันก็ยากคืออันนี้
เห็นได้วะไอ้เหี้ย
คืออันนี้มันยัง
อะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
คืออันนี้มันยังผู้จะทำให้ดูใหม่ตะกี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับเอาใหม่เอาใหม่อันนี้
อันนี้เปิดคลิปอะไร
อันนี้อันนี้เปิดใหม่อัดใหม่อัดใหม่นี่อันนี้อัดจูจริงนะเนี่ยเดี๋ยวลงเลยสวัสดีครับ วันนี้มูมู
เอาเลยพี่อย่าลีลา
เอ็กซ์ตา
เร็ว
จะมาสอนวิธีการปั๊มยาเร็วไม่ยากครับแค่ฝึกครับผม ซึ่งวิธีเดี๋ยวผมจะใส่ซับให้นะครับทุกคนจะได้เข้าใจง่ายนะครับตอนนี้ก็วิธีก็คือต้องสไลด์ก่อนนะครับ shift H นะครับ แล้วก็กดปั๊มยาครับ ก็คือแล้วแต่คีย์ลัดของทุกคนนะครับ แล้วก็กด spacebar ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับต้องออกตัวก่อนนะครับเพราะผมก็ยังไม่เชี่ยวเท่าไหร่
ปล้นธนาคารมาแล้วนะ
แง่
ไปเถอะ
เกี่ยวข้าวปั๊มน้ำมัน
ทำไมมันไม่ติดวะ
เอามันกดอะไรอ่ะ
ใครทำใครทำเป็นมาทำไอ้นั่นหน่อยดิจะได้จบคลิป